โอ้ย
ราชันอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ ราชัน
โอ้ยราชัน ดูที่เขาท่านดู
เฮ้ย เป็นไรไหม
ราชัน เป็นอะไรหรือเปล่า ราชัน ราชันเป็นอะไร
ปากเหม็น ปากเหม็น
ราชัน
เฮ้ยเอาไงเนี่ยเอาไง
ราชัน
เอาไง
นี่ไปเรียกรถพยาบาลให้หน่อยเร็ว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 
เอายังไง ไปเลยไปเลยไปเลยคุณเชียงนู่นเลยไปเอายามาเดี๋ยวนู่นเลยมึงไปเอาต้มน้ำน้อยก่อนเลยไปเดี๋ยวไปตามหมอมาดีกว่าเดี๋ยว
ไปไหม เร็ว
โอ้ย เงาอะไรเนี่ย
ไปเอารถมาเลย
เออรถพยาบาล
เอารถพยาบาลมา
เร็วๆนะราชันอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรตังค์ยังไม่ได้ใช้เลย
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
อย่าทำแบบนี้
อย่าเพิ่งเป็นอะไร
จะตายก็ตอนนี้แหละพะยะค่ะ
โอ้โหที่มาของรักสามเศร้า
ไปเลยไปไหนก็ไปเลยไป
โอ้ย
ไปนู่นไปดูรถก่อน
ไปตามที่ไหนวะรถอะ
เร็ว
อะไรของมันวะน่ะ
เฮ้ย
เอารถไปยังอะ
เอามาแล้ว
แล้วไหนอะ
นี่ไงรถกู
เฮ้ย ใช่หรือเนี่ย
ใช่สิ
แล้วนั่นอะไรเนี่ยไม่ใช่
ล้อแม็ก
ล้อแม็ก
ไปเอาคนไข้มา
ล้อแม็กอ๋อโอเคโอเคโอ้โหลืม
เร็วๆนี่
รถมาแล้วพี่คะรถมาแล้ว
นะ
เร็วโอ๊ยค่อยๆพยุงนะ
ไป
อึ๊บ อ่ะค่อยๆพยุงนะค่อยๆพยุงนะอ๋อ
โอ๊ยราชัน เดี๋ยวก็ได้กันหรอก แง่ ลงเก่ง
ราชันอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
อุ้ยกูลืมสนิทเลยอ่ะไป
ไปนะ
ขึ้นรถ
รีบไปถึงโรงพยาบาลขอบคุณนะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถราชัน
เดี๋ยวฝากไว้ไงอะ
ยังไม่ได้นับเลย
ราชัน
เดี๋ยวไปจ่ายค่ายาให้ไปเร็ว
ขึ้นรถ
โอ๊ย ระวังนะ ไปถึงโรงพยาบาลนะ
ราชันเดี๋ยวแป๊บนึงนะใจเย็นนะใจเย็นนะ ราชันขึ้นก่อนเลย จิบหายเอาไงด้วย
เฮ้ย มือประคองขาดู เออนั่ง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 
โอ้ยจะได้ไหม
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
เฮ้ยไปรีบกลับรีบไปเลย
กับเฮ้ย
ไปออกรถ
เฮ้ย ไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้นไม่ต้องให้ออกซิเจน
อ้าว
มันนั่งกับกูนี่
นั่งผิดเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ตายเลย
รีบไปถึงโรงพยาบาลนะคุณเชียงรู้ไหม
จ้าพระเจ้าค่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
นั่งกับกู
ไปไป
ไป
เร็ว
ปรีด
ปรี๊ด
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
กูหาคันเกียร์
มันไม่ใช่คันเกียร์
อะไรอะ
กระปุกยากู
ไปก่อนนะไปราชันครับ
ไป เอ้าเดี๋ยวก่อน พี่ลูกชิ้นคุณเชียง ก็ราชันอยู่เนี่ยไปไหนกันเนี่ยฮะ โอ๊ย ไม่ได้เรื่องเลยอย่าเป็นอะไรนะราชันแข็งใจเอาไว้นะพี่ลูกชิ้น
ขอได้ช้าก็ฉันพาราชันไปโรงพยาบาลแล้วหมอกำลังให้ออกซิเจนใหญ่เลยพระเจ้าค่ะ
ไปคะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วนี่อะใคร
จะโอ้ อะไรรถ
ไปเร็ว
วิ่งมาตั้งไกลเลย
แย่แล้ว
เร็วๆสิ
ไปเอารถสำรองมา
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
ไม่เป็นอะไรแน่นอนเลยคะ โอ้โห
รีบไปนะรีบไป
มันเอารถอะไรแล้วมันมาวะ โอ๊ย จะถึงโรงพยาบาลไหมเนี่ย
อะไร
โอ้โหคาดเบล
คาดเบลด้วย
จักรยานมีเบลด้วย
มาลง
อ๋อ เอาหัวไป
ไหนอะ
ไปถึงโรงพยาบาลนะ
เฮ้ยอันเชิญตามไป
โอ้โห
พ่อมัน
มึงเนี่ยตามไม่ได้เลยนะ
หนีไปไหน
อย่าตามมานะ
โอ้ยตำรวจเชิญกลับมา
ช่วยด้วย